สวัสดีครับ สวัสดีสาวกชาวท็อปเล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนายโทน Mr Gm คนเดิมครับ หลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนานมากเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ วันนี้พบกับตำแหน่ง DC นะ Center Back โดยเราจะใช้การฝึกทักษะสกัดประกบคุมตำแหน่งความกล้า แล้วก็การเติมเกมรุกนะครับผม แบบฝึกที่เราจะใช้นะครับก็คือการบีบพื้นที่ในเกม ซึ่งเราจะใช้การฝึกแบบ หก ช่องรัวๆนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างนึงก็คือการฝึกแบบสแปมนั่นเองครับ จนค่าทักษะสกัดประกบคุมตำแหน่งความกล้า และก็การเติมเกมรุกเกิน หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองครับครับหลังจากได้ทักษะสกัดประกบคุมตำแหน่งความกล้าและเติมเกมรุกเรียบร้อยครับ ต่อมาจะมาฝึกทักษะการโหม่งนะครับผม โดยการโหม่งเนี่ยเราจะไม่ใช้แบบฝึกการโหม่งนะครับ แต่เราจะใช้แบบฝึกขอบเขตการป้องกันแทนนะครับ ทำไมนะครับ เพื่อที่เราจะได้ค่าทักษะประกบคุมตำแหน่งความกล้าเพิ่มขึ้นมาภายในตัวนั่นเองนะครับผม โดยเหมือนเดิมครับฝึกแบบสแปมรัวๆหกช่องครับ โดยให้ทักษะการโหม่งเกิน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็พอแล้วนะครับครับหลังจากที่เราได้ทักษะการโหม่งมาแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นการฝึกความฟิตและก็ความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผม โดยแบบฝึกที่เราจะใช้ก็คือ แบบฝึกโรงยิมแบบรัวๆไปเลยอีก หกช่องนั่นเองนะครับผม สแปมรัวๆกันไปเลยงานนี้อ่าความฟิตเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือค่าความพร้อมเนี่ยก็คือค่าความฟิตนั่นเองนะครับผมกล่องเขียวจะหมดก็งานนี้แหละครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการฝึก DC หรือว่า Center Back วันนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อาจจะห่างหายไปนานแต่ว่าสัญญาว่าจะกลับมาอีกแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ